ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยก็ทุกคนหลายๆท่านก็น่าจะพอจะรู้จักแล้วก็คุ้นหูกัน
เป็นคำคุ้นหูมากอะไรเงี้ยคำได้ยินบ่อยๆว่าเนี่ยนะคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะจริงๆ
ค่ะ
2.5 ก็คืออนุภาคนะคะอนุภาคที่เป็นลักษณะเป็นของแข็งที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 หน่วยเป็นไมโครเมตรหรือว่าไมครอนเนี่ยแหละค่ะที่ล่องลอยอยู่ในบรรยากาศว่าง่ายๆนะคะก็เกิดจากทั้งมีทั้งเกิดจากธรรมชาติแล้วก็มีทั้งการเกิดจากการกระทำของมนุษย์เช่นการเผาไหม้ของ
อืม อืม อืม
อุตสาหกรรมก็ดีรถยนต์ก็ดีหรือการเผาไหม้ชีวมวลในที่โล่งก็ดีอันนี้ก็เป็นที่เรา
อ่า
รู้ๆกันอยู่นะคะ
ทีนี้อนุภาคที่ว่าอาจจะเป็นอนุภาคของอะไรได้บ้างคะอาจารย์ค่ะ เพราะ PM 2.5 นี้พูดถึงขนาดใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องของขนาดใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็ ใช่ค่ะถ้า เป็นเรื่องของขนาดค่ะก็คือ
อืม
particulate matter ก็คือสสารที่มีเป็นลักษณะเป็นอนุภาคก็คือเป็นอนุภาคที่เกิดขึ้นจากส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นจากการเผาไหม้ค่ะเช่นอย่างที่เราเห็นก็เช่นควันที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ของชีวมวลอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้จะเรียกว่าเป็นอนุภาคฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อเช่นจากรถได้ไหมคะจากรถยานพาหนะได้ไหมคะ
ได้จาก การเผาไหม้ของเครื่องยนต์จากการสันดาปของเครื่องยนต์
อ้าว การก่อสร้างมีไหมคะอาจารย์ค่ะ
จากการเผาไหม้ พวกฝุ่นอย่างเงี้ยถ้าอะไรที่เรารู้ว่ามันคือฝุ่นเนี่ยไอ้พวกนี้เราก็จะถูกเรียกว่าอนุภาค
ค่ะ
เกิดค่ะ
อ๋อค่ะการเผาไหม้หรือดิฉันดูข้อมูลเขาบอกว่าในกิจวัตรประจำวันของเราก็อาจจะเกิดอนุภาคที่มีขนาดแบบไม่เกิน 2.5 ได้เหมือนกันเหรอคะอาจารย์เช่นอะไรคะค่ะ
อย่างอะไรนะอย่างเช่นอะไรนะคะคุณรุรัตน์คะ
อย่างเช่นเนี่ยดิฉันเห็นในโปสเตอร์นะคะในไลฟ์บอกว่ากิจวัตรประจำวันเช่นบุหรี่ใครสูบบุหรี่ใครย่างพวกอะไรดีกินหมูกระทะ
ใช่ใช่
<laughs> ย่าง
แน่นอนค่ะอะไรก็ตาม
พวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเกิดแบบ
ค่ะค่ะ
อนุเขาเรียกคะเป็นอนุภาคที่ไม่เกิน 2.5 ได้เหมือนกันอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์คะ
แน่นอนแน่นอนค่ะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้มักจะเกิดอนุภาคขนาดเล็กเกิดขึ้นโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เช่นรถยนต์อย่างเงี้ยนะคะเป็นการสันดาปของเครื่องยนต์
ค่ะ อ่า
ดีเซลก็ดีหรือว่าเบนซินก็ดีเนี่ยที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ของ
อืม
น้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าพวกปิโตรเลียมเนี่ยก็จะยิ่งมีอนุภาคขนาดเล็กเพราะจะยิ่งเกิดที่อุณหภูมิสูง
อืม
อย่างที่เคยนำเรียนไปว่าเป็นมีทั้ง
อ๋อ ค่ะ
PM 1 PM 0.1 ที่เล็กไปกว่า 2.5 อย่างเงี้ยค่ะหรือเราไปกินปิ้งย่างไปกินบาร์บีคิวก็มีการเผาไหม้ถ่านแล้วมันก็มีควันขึ้นมาไอ้พวกนี้ก็ประกอบไปด้วยอนุภาคขนาดเล็กมากมาย
อ่า อ่า คนสูบบุหรี่สูบเองหรือบุหรี่มือสองก็
ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันทั้งหมดค่ะ
อืมค่ะทีนี้พอพูดถึงสถานการณ์ณตอนนี้นะคะเพราะว่าเห็นในเว็บไซต์ Air4 Thai เนี่ยมีรายงานข้อมูลของค่า PM 2.5 ที่สงขลาเนี่ยดูเหมือนบ่ายสามที่ผ่านมาดูเหมือนค่ามันจะ เกินมาตรฐานอยู่นะคะอาจารย์เป็นยังไงคะอาจารย์คะค่ะ
ค่ะก็ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาจริงๆก็ได้รับจริงๆเมื่อวานก็ถ้าสังเกตเนี่ยฟ้าก็จะเริ่มหลัวๆตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่ถ้าใครได้เข้าไปดูในเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Air 4 Thai ของกรมควบคุมมลพิษก็ดีหรือว่า airthai.in.th ของศูนย์วิจัยมลพิษทางอากาศและผลกระทบต่อสุขภาพของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ดีเนี่ยก็จะเห็นว่าค่าของ PM 2.5 เนี่ยก็มีค่าเพิ่มขึ้นสูงกว่าในสถานการณ์ปกติ ถ้าอย่างเช่นวันนี้ก็จะสูงขึ้นมามากกว่าปกติ
อืม
จนถึงขั้นว่าเกินค่ามาตรฐานจริงๆถ้าเกิดว่าดูค่าเฉลี่ยรายชั่วโมงเนี่ยโอเคตอนนี้ค่าเฉลี่ยมาตรฐานของเราเนี่ยจะเป็นค่าเฉลี่ยราย 24 ชั่วโมงก็คือรายวันเนาะปรับลงมาเหลือประมาณ
อืม
37.5 ไมครอนแต่ถ้าเราดูเป็นค่า
อืม
24 ชั่วโมงตอนนี้เรายังไม่เกินเนาะเราอยู่ที่ค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะตอนบ่าย 3นี่อยู่ที่ประมาณ 33.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืม ค่ะ
ค่ะก็ยังถือว่าอยู่ในค่าคุณภาพอากาศปานกลาง
เดี๋ยวนะคะตอนนี้ค่าของประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่50แล้ว PM 2.5 ต้องไม่เกินเท่าไหร่นะคะอาจารย์ 37.5
ไม่ใช่ 50 ค่ะ 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
อ่าค่ะ 37.5นะคะค่ะเชิญต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะปรับลดมาเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะแต่ถ้าเราค่ะแต่ถ้าพอเรามาสังเกตดูค่าเฉลี่ยรายชั่วโมงเนาะตั้งแต่สัก
ค่ะ ค่ะ
11 โมงเป็นต้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าขึ้นสูงถึง 40 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและจนถึงขณะนี้ก็คือ ประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยขึ้นไปถึงจนถึงประมาณ 50-60 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้ค่าคุณภาพอากาศก็เริ่มจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็เป็นประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเป็นกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจหรือว่าระบบกลุ่มหัวใจและหลอดเลือดนะคะก็ควรจะสวมหน้ากากป้องกันแล้วก็ควรจะลดกิจกรรมที่ต้องไปทำ
อืม อืม อ่า
แบบไปออกกำลังกายนอกบ้านเป็น outdoor อาจจะลดลงค่ะ
อ๋อคือค่า24ชั่วโมงคือเอามาเฉลี่ย24ชั่วโมงเอามาเฉลี่ยกันเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่เกินแต่ว่าถ้าดูรายชั่วโมงบางช่วงเวลานี่คือเกิน 37.5 ไปแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะค่ะเพราะค่ะวัตถุประสงค์มันจะต่างกันนิดนึงไอ้ค่ารายชั่วโมงเนี่ยก็คือเราต้องการจะมอนิเตอร์ณชั่วโมงนี้ว่าค่ามันเป็นยังไงคือนี่คือข้อดีของค่า
อ่า ค่ะ
real time ว่าตอนนี้มันฝุ่นมันเป็นยังไงเราจะได้มาตัดสินใจว่าเราควรจะไปวิ่งดีไหมเราควรจะออกข้างนอกสวมหน้ากากไหมหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันจะวัตถุประสงค์จะต่างกัน
อืม อ๋อ ค่ะค่ะเดี๋ยวนะคะเมื่อวานนี้วันที่28มีค่ารายชั่วโมงที่เกินมาตรฐานอยู่ประมาณอยู่บ้างไหมคะอาจารย์ค่ะ
เมื่อวานนี้ยังไม่เกินนะคะเมื่อวานเนี่ยยังไม่เกินก็อยู่ที่ประมาณสัก3อยู่ที่สักประมาณ
ค่ะ
20-30 ต้นๆถ้าเป็น 24 ชั่วโมงก็อยู่ที่ประมาณ30
ค่ะ
ต้นๆยังไม่เกินค่ะ
ค่ะวันนี้ล่ะคะเกินตอนสักกี่โมงได้คะอาจารย์เท่าที่มีข้อมูลในมือ
วันนี้ช่วงประมาณสัก10 โมง 11 โมงช่วงเช้ามาก็เริ่มเกินค่ามาตรฐานมาเรื่อยมาจนถึงณปัจจุบันนี้ค่ะณเวลาบ่าย
อืม
3เนาะ
อืมค่ะบ่าย 3นะคะค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้ารายชั่วโมงเนี่ยบางช่วงเนี่ยบางก็จะเกินนะคะแต่ว่าขอถามอีกนิดหนึ่งของประเทศอื่นเนี่ยเขามีกำหนดค่ามาตรฐานที่ต่ำกว่าเรามีไหมคะค่ะ
มีค่ะ คือถ้าเป็น WHO เลยองค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดแค่ไม่เกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อ๋อค่ะค่ะ
หรือของเราแต่ก่อนของเราก็ประมาณ 50 ไมโครกรัม
อืม
ไม่ใช่แต่ประมาณละเท่านั้นแหละ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนี้เราก็ปรับลดลงมาแล้วเป็น
ค่ะ
37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืม
ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีค่ามาตรฐานที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละประเทศด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาก็ไม่ได้ลดต่ำลงมาเท่ากับ
อืม
WHO แต่ว่าถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
ประเทศที่เขาอากาศสะอาดจริงๆเขาก็อาจจะลดต่ำลงมาเท่ากับ WHO ก็ได้ หรือว่าลดต่ำกว่าลงไปอีกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะทีนี้ค่าฝุ่นละอองที่ขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนเนี่ยที่ค่าตอนนี้มันสูงอยู่เนี่ย สมมติฐานว่ามาจากไหนเกิดจากอะไรคะอาจารย์คะค่ะ
ค่ะ แน่นอนภาคใต้ของเรานะช่วงนี้จริงๆมันก็เป็นวัฏจักรวนลูปอยู่ตลอดเวลาก็คือจริงๆก็คือชัดเจนนะคะว่าเราก็ลองทำแบบจำลอง ดูการเคลื่อนที่ของมวลอากาศว่ามีการเคลื่อนที่ยังไงบ้างเนาะเราก็เห็นว่าทางประเทศอินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็ยังมีการเผาไหม้มาอย่างต่อเนื่องตลอดตั้งแต่เดือนสักราวๆสิงหากันยาเนี่ยมีฮอตสปอตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
จนมาถึงช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมีการพัดผ่าน จุดเผาไหม้ที่เกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซียโดยเฉพาะหมู่เกาะสุมาตราเนี่ยก็พัดเข้ามายังภาคใต้ของเราโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเราก็เลยได้รับผลกระทบนะคะจากฝุ่นควันอินโด
ค่ะ
ก็จริงๆเราได้รับผลกระทบในช่วงก่อนหน้านี้สักต้นเดือนกันยาเราก็มีมาช่วงหนึ่งละแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยลมมันเกิดการเปลี่ยนทิศพอลมมันเกิดการเปลี่ยนทิศปุ๊บก็ทำให้อากาศของเราเริ่มสะอาดจนมาตอนนี้ก็ลมเปลี่ยนทิศอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้มีการพัดผ่านจุดฮอตสปอตบางส่วนแล้วก็พัดเข้ามาในภาคใต้ของเราค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ hotspot นี่หลายจุดไหมคะค่ะ
ตอนนี้ก็ เยอะ ก็เยอะกว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าก็ยังต่ำกว่าในปี 2562 และปี
ค่ะ
2019 ก็ยังต่ำกว่าอยู่ประมาณตอนนี้มีสักประมาณ 20% ของปี 2019 อะค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าพอเราดูค่าเนี้ยเราก็จะต้องดูองค์ประกอบนะคะดูโดยทำแบบจำลองดูลักษณะการเคลื่อนที่ของอากาศแล้วก็ hotspot เนี่ย
ค่ะ
มาบวกรวมกันแล้ววิเคราะห์ว่าแล้วฝุ่นขนาดที่ไม่เกิน 2.5 ไมครอนนี่มาจากไหนอย่างนั้นไหมคะอาจารย์ถูกไหมคะที่ท่านพูดค่ะ
คือพอเราดูจุดฮอตสปอตเนี่ยเราจะใช้ค่ะ
เพราะ จะถามแบบนี้ด้วยว่ามีบ้างไหมคะที่ไม่ได้มาจากที่ไหนเลยแต่มันเกิดจากแบบปัจจัยในพื้นที่เคยมีบ้างไหมคะจากการเก็บข้อมูลค่ะ
อ๋อ แน่นอนค่ะคือจริงๆเนี่ยพอเราไปบอกว่ามันเป็นฝุ่นอินโดเนี่ยจริงๆก็คือในพื้นที่ของเราเนี่ยเรามีฝุ่นอยู่แล้วอยู่ค่าหนึ่งอย่างเช่นถ้าเราดูค่า
ค่ะ อืม
PM 2.5 อยู่ทุกๆวันเนี่ยเราจะเห็นว่าค่า normal นะค่าปกติของหาดใหญ่ของเราแล้วกันเอายกตัวอย่างง่ายๆเราจะอยู่ที่ประมาณสัก 15-20 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อ๋อนี่คือค่าเฉลี่ยโดยพื้นที่ของเรานะคะ
นั่นคือเป็นค่า โดยพื้นที่ของเราก็คือมาจากอุตสาหกรรมมาจากรถยนต์มาจากการเผาไหม้ชีวมวลหรือมาจากอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเราเป็นการสะสมเกิดขึ้นในพื้นที่แต่การที่ค่ามันเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งหาว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจากปัจจัยใดๆได้บ้าง
อืม ค่ะ อืม
ในภาคใต้ของเราเนี่ยการเผาไหม้ชีวมวลเช่นการเผา การเกิดไฟป่าหรือว่าการเผาไหม้ไร่เกษตรเยอะๆเนี่ยเราไม่ค่อยจะมีถ้าเราสังเกตเราจะแตกต่างจากภาคกลางหรือว่าภาคเหนือถูกไหมคะ
อืมๆ ใช่ใช่ค่ะ
คราวนี้เอ๊ะแล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างเราก็ลองต้องมานั่งหาว่าเราเกิดจากอะไรได้บ้างซึ่ง ข้อมูลทางวิชาการเนี่ย ก็ชัดเจนว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเราได้รับผลกระทบจาก กลุ่มควันที่เกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซียทั้งไม่ใช่เฉพาะเราแต่ว่าทั้งประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ก็ดีหรือประเทศอินโดนีเซียเองก็ดีเนี่ยก็มีผลได้รับผลกระทบจากการเกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าพุของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมาต่อเนื่องนะคะยาวนานเนาะ
อ๋อ
แล้วก็จะเกิดขึ้นในปีที่เป็นปีอย่างที่เคยนำเรียนไปว่ามันปีนี้มันเข้าสู่ปีที่มันเป็นเอลนีโญแล้ว
ค่ะ อืม
นั่นก็คือเข้าหน้าแล้งเข้าปีที่มันแล้งพอปีแล้งปุ๊บเนี่ยพอมันเกิดการเผาไหม้อะไรขึ้นมาในพื้นที่เนี่ยมันจะมีการลามในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะไปกินวงกว้างกว่าปกติค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวนะคะแล้วทีนี้อาจารย์มีข้อมูลของมาเลเซียไหมคะเขา หมายถึงว่าทิศทางถ้าดูจากแผนที่อากาศเนี่ยก็ต้องผ่านมาเลเซียมาก่อนมาถึงเราเนี่ยของเขาเป็นยังไงบ้างมีจุดที่แบบค่าเกินๆแล้วบ้างไหมคะค่ะ
ตอนนี้มาเลเซียก็มีค่าเกินอยู่บางพื้นที่นะคะแต่บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
อะค่ะเช่นพื้นที่ที่อยู่ฝั่งตะวันเดี๋ยวนะตะวันฝั่งนี้ตะวันตกเนี่ยค่ะก็จะได้รับผลกระทบคล้ายๆกับเราอย่างเช่น
ค่ะ
ฝั่งที่อยู่ใกล้ๆกับชายแดนกับของเราเนี่ยอันนี้ก็ได้รับผลกระทบบ้างค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าทิศทางลมเนี่ยถ้าสังเกตก็คือทิศทางลมเนี่ยจะค่อนข้างจะวิ่งอ้อมแล้วก็
อืม